สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมทาโร่วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ ในปี 2567 ของคนที่เกิดในปีกุน คนที่เกิดในปีกุนนะ 2567 จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวสับสดๆกันนะ มาดูดวงชะตาของคุณกันนะ ว่าในปี 2567 จะเป็นอย่างไรนะ คนที่เกิดในปีกุน ปี 2567 เป็นอย่างไรใบแรกมาค่ะ โอ้โห เหมือนจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ ใบที่ 2 ค่ะ ใบที่ 3 ค่ะ ว้าว ใบที่ 4 ค่ะ ว้าว และใบที่ 5 ค่ะ ว้าว โอเค คนที่เกิดในปีกุนนะ ต้องบอกเลยว่าในปี 2567 ดูเหมือนกับว่า เจ้ากรรมนายเวรนะ กรรมนะ สิ่งที่อาจจะเคยทำไม่ดีมาหรืออะไรก็แล้วแต่นะ เวรกรรมนะ เจ้ากรรมนายเวรอะไรต่างๆเนี่ย ดูเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะจะจบสิ้นไปแล้ว หรือเป็นไปได้ว่าคุณน่าจะชดใช้กรรมอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยหมดสิ้นไปแล้ว ในปี 2567 ดูเหมือนกับว่าคุณจะแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆในชีวิตได้ตรงจุด แล้วเหมือนกับว่าดวงชะตาชีวิตจะกลับมาสง่าผ่าเผยอีกครั้งค่ะ คนเกิดปีกุนนะ ต้องบอกเลยปี 67 เป็นปีแห่งการก้าวใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของคุณแบบใหม่ๆนะ มีชีวิตที่มีสิริมงคลนะคะแก้ไขปัญหาตรงจุด หรือเป็นไปได้ว่าอะไรที่เป็นปัญหาอุปสรรคในปี 2516 หรือว่าก่อนหน้านี้คุณแก้ไขได้ราบรื่น หมดสิ้นเรียบร้อยแล้ว ในปี 67 จะเป็นปีแห่งการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เป็นปีแห่งการเริ่มอะไรใหม่ๆ เป็นปีแห่งความสุขความสบายใจที่กำลังเข้ามาเยือนในดวงชะตาชีวิตของคุณ ถ้าเป็นในเรื่องของการงานนะ ต้องบอกว่าการงานนะก่อนหน้านี้นะคะ เป็นไปได้เหลือเกินว่าการงานเนาะก่อนหน้านี้เนี่ยมีโอกาสว่า คุณอาจจะมีปัญหาติดขัดอะไรบางสิ่งบางอย่างเนาะ การงานคุณอาจจะมีปัญหาติดขัดอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรืออาจจะมีแบบ มีปัญหามีติดติดขัดขัดเนาะทำอะไรมันไม่ประสบความสำเร็จในปี 2567 เป็นไปได้เหลือเกินว่าจะแก้ไขได้ตรงจุดนะมีโอกาสว่าการงานที่ค้างนะหรือว่ามันไม่ประสบความสำเร็จในปี 66 เนี่ยปี 67 จะทำสำเร็จ นะหรือเป้าหมายที่คุณวางไว้ในปี 2516 แล้วทำไม่สำเร็จปี 67 คุณจะทำสำเร็จนะปี 67 คุณจะทำได้คุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของ ธุรกิจเนาะจากที่ติดติดขัดขัดมีปัญหาอุปสรรคอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง ดูเหมือนแบบเหมือน คุณอาจจะสงสัยว่าไม่รู้มีเวรมีกรรมหรือว่าทำอะไรมาทำไมมันติดขัดไปหมดเลยในปี 66 เนาะแต่ปี 67 เนี่ยดูเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเริ่มคลี่คลาย มันจะแก้ไขปัญหาได้แล้วก็กลับมาดีขึ้น ธุรกิจอะไรที่รู้สึกว่าทำแล้วทำไมมันอันนี้ก็ติดขัดไปหมดเลยทำอันนั้นก็ติดขัด อันนี้ก็ติดขัด ในปี 67 มันจะเริ่มคลี่คลาย คุณจะเห็นแนวทาง คุณจะเห็นทางออก คุณจะเห็นทางแก้ คุณจะเห็นช่องทางของมัน และแก้ไขมันได้อย่างถูกต้องนะคะ เหมาะสมแล้วก็ทำให้ชีวิตเจริญเติบโตก้าวหน้ามากขึ้น ธุรกิจอาจจะมีเขาเรียกว่ามีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะถ้าเป็นในเรื่องของการเรียนนะคะก็ต้องบอกว่าการเรียนมีโอกาสที่จะ สอบผ่านสอบได้รู้ว่าตัวเองต้องแก้ไขอย่างไรแบบไหนทำให้รอดพ้นนะแล้วแก้ไขปัญหาได้แล้วก็สอบติดสอบผ่านสอบได้หลังจากที่ก่อนหน้านี้อาจจะรู้สึกเหนื่อยล้าเหลือเกินดูเหมือนมันอยู่กับที่หรือว่ามีปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างในเรื่องของการเรียนก็แล้วแต่แต่ว่าในปี67เหมือนแก้ไขปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดีแล้วก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะสอบติดนะ เรียนจบสอบผ่านสอบได้สอบติดนะมีโอกาสในลักษณะนี้ด้วยส่วนในเรื่องของสุขภาพปี66ดูเหมือนเหนื่อยเหมือนกันนะ เหมือนบางครั้งบางทีก็ปวดเมื่อยเนื้อตัวปวดแข้งปวดขาปวดเข่านะ นะอาจจะด้วย จากผลของการกระทำหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างก็แล้วแต่แต่ว่าในปี67ดูเหมือนกับว่าหลังจากที่คุณอาจจะเริ่มต้นจากการปีใหม่เนาะหรือว่าสิ้นปีใหม่นะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่คุณอาจจะไปสร้างบุญสร้างกุศลทำบุญทำกุศลมาไว้เยอะนะทำให้ในปี67นะ สุขภาพร่างกายของคุณจะดีขึ้น นะสุขภาพร่างกายของคุณจะดีขึ้นหลังจากที่อาจจะมีเจ็บป่วยไม่สบายนะอาจจะเป็นเรื่องของระบบภายในด้วยอะไรกันด้วยก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าในปี67เนี่ยจะดีขึ้นนะดูเหมือนกับคุณดูแลตัวเองได้ดีขึ้นทำให้สุขภาพร่างกายของคุณดีขึ้นนั่นเองเนาะ ส่วนในเรื่องของการเงินในปี66นะติดขัดมากเลยเนาะนะอาจจะดูรู้สึกหนักอกหนักใจแบกรับภาระหลายสิ่งหลายอย่างเหนื่อยล้าเหลือเกินแต่ปี67ดูเหมือนกับว่าจะเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วเข้ารูปเข้ารอยแล้วมีโอกาสว่าการเงินจะคล่องตัวขึ้นคล่องมือขึ้นนะมีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมามีบุญมีกุศลมีความโชคดีอยู่ในตัวทำให้หยิบจับทำอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จดึงดูดทรัพย์ดึงดูดสินดึงดูดเงินดึงดูดทองเข้าสู่ชีวิตทำให้การเงินคล่องตัวมากขึ้นใช้จ่ายได้อย่างสบายใจมากยิ่งขึ้นค่ะเนาะ ส่วนถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะถ้าโสดอยู่ต้องบอกเลยว่า คุณน่าจะไปแก้ หรือว่าไปถอนคำสาบานคำสัญญาอะไรบางอย่างที่เคยให้ไว้กับใครก็แล้วแต่ในอดีตเรียบร้อยแล้วเพราะในปี67เป็นไปได้เหลือเกินว่ามีโอกาสว่าคุณจะได้เจอคนดีๆหรือว่ามีเขาเรียกว่าดวงเปิดนะดวงเปิดในเรื่องของความรักทำให้มีโอกาสได้เจอความรักดีๆแล้วนะเป็นไปได้ว่าในปี66บางครั้งบางทีเจอก็มันเหมือนคู่เวรคู่กรรมกันนะหรือว่าเจอกันแล้วก็อาจจะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจนะเจอกันแล้วฉุดรั้งชีวิตกันแต่ว่าในปี67ดูเหมือนกับว่าเปลี่ยนผ่านไปสู่จุดที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์อาจจะดีขึ้นนะมีได้เจอความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นได้เจอคนที่ใช่คนที่นำพาชีวิตไปสู่ความสำเร็จ ได้นำพาชีวิตไปสู่ความเป็นสิริมงคลนะส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนในช่วงที่ผ่านมาอาจจะรู้สึกเหนื่อยล้าเนาะในปี67นะเป็นไปได้เหลือเกินว่าอาจจะมีการปรับจูนหรือทำความเข้าใจอะไรบางสิ่งบางอย่างกันนะแล้วก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นนะคะหรือว่ามีโอกาสที่จะชัดเจนนะคะแล้วก็มีโอกาสที่ความรักจะสุขสมหวังดังใจได้มากขึ้นในปี 2567 นั่นเองนะส่วนถ้าเกิดเงินงอนกันอยู่ทะเลาะกันอยู่หรืออะไรต่างๆเนาะทำให้มันส่งผลเรื่องอื่นไปด้วยเลยทำให้ชีวิตติดขัดเรื่องอื่นๆไปด้วยเลยประเดประดังรวมกันไปหมดเลยเนาะในปี 66 นะแต่ว่าในปี 67 หลังจากที่คุณมีการเคลียร์ปรับจูนทำความเข้าใจการแก้ไขปัญหาร่วมกันแล้วเนี่ยเมื่อปรับจูนกันคนละครึ่งทางดวงชะตาชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปรวมไปถึงในเรื่องของความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์มีโอกาสดีขึ้นน่าจะไปได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันหรือทำบุญร่วมกันนี่แหละนะมันก็เลยส่งผลให้อานิสงส์ของการสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันทำให้ความสัมพันธ์กลับมาดีดังเดิมนะหรืออาจจะดีกว่าเดิมความสัมพันธ์อาจจะราบรื่นนะมีความสุขมีความสงบมีความร่มเย็นกันมากขึ้นเป็น เขาเรียกว่าเป็นพลังบวกให้กันมากขึ้นทำให้ความสัมพันธ์นะค่อนข้างแนบแน่นแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้จิตใจเบิกบานนะคะแล้วก็นำพาหรือว่าชักจูงนะหรือว่า นำกันไปสู่จุดที่เรียกว่าเป็นความสุขเป็นความสุขกายเป็นความสบายใจร่วมกันอะไรทำนองนี้เนาะ สรุปอีกทีคนที่เกิดในปีกุนนะปี 2567 ต้องบอกเลยว่าเป็นปีของ การเปลี่ยนผ่านนะจากปัญหาอุปสรรคในปี 66 ไปสู่การ ริเริ่มต้นหรือว่าได้มีชีวิตใหม่ๆที่เป็นชีวิตที่สดใสในปี 2567 นั่นเอง ใครและคำนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอในการนำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย